ชื่อฮา สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
พี่มี่พลอย
พลอยเย ค่ะกลับมาพบกันแล้วนะคะกับช่วง Real Action
Real Action
ค่ะหลังจากที่ลองกันมานานนะคะ วันนี้เราก็จะมา
React
Reaction อะไรคะ
TREASURE TMI_LOG EP ที่สิบแล้ว
สิบ ใช่ซึ่งเป็นของ
ซึ่งคน ซึ่งคนนี้เรารอมานานมาก ของคีเจอริงน้อยของเรานั่นก็คือ
คิเจริง ใช่
มาชิโฮนั่นเอง
ชิโฮ ใช่แล้ว
วันนี้เรารอเขามาเนิ่นนานแสนนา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 นเพราะว่าเขามา อี พี ที่สิบเลย
ใช่
ยังไงก็
ไปดูกันเลย
ไปดูกันเลยเพราะว่าอยากดูแล้ว วันนี้เราจะมาดู อี พี ที่สิบ แล้วก็ อี พี ที่สิบเอ็ด พร้อมกันไปเลย
ใช
ที่เดียวนะทุกคนจะได้รวบไปเลย เพราะว่าเรา
ดอง
ดองเราผิดเองเออดอง
ดองเก่งดองแบบตามค่ายไง
เพราะว่ามัน
ค่ายมันดองเราก็เลยดองมาก
มันชนกับช่วงก่อนปีใหม่แล้ว
อ่าซึ่งเราค่อนข้างยุ่ง
ยุ่ง
ยุ่งมากๆเลย
กิจวัตรเรายุ่ง
อืม เราแบบวิ่งงานตลอดเลย
ยุ่ง วันหนึ่งเนี่ยนะทำอะไรหลายๆอย่างเนี่ย มันแบบ
เอออีเวนต์แบบเยอะมาก
ร้อยแปดเอูอแล้วก็จะทำการ
พรั่งพร
React TREASURE TMI_LOG ตั้งแต่ อี พี ที่สิบถึง
ใช
อี พี ที่สิบเอ็ด
่
เลย แล้วก็ อี พี สุดท้ายก็คือจะเป็นของจองอู ก็ไม่รู้ว่าจะมาปล่อยตอนไหนก็เดี๋ยวรอ
คิด คิดนะว่าแบบว่าอาจจะแบบว่าปล่อยหลังสุดเพราะว่าน่าจะมี spoil comeback เยอะ
โอ เอ็ม จี
เด
เจ
เพราะว่าเหมือนแบบนี่ก็แอบเห็นแอบเห็นว่าของแจ
ขนาดของ
JUNGHWAN อ่ะมีแอบ spoil อยู่ใน ที เอ็ม ไอ ล็อกเหมือนกันเขาเลยปล่อย
เขา spoil มาตั้งแต่ตอนของ
เขาเลยปล่อยหลังๆเออเขาเลยปล่อยหลังๆไงพวกที่แบบ spoil เยอะๆอ่ะเออ
ฮารุโตะแล้ว อ๋อ เออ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 แล้วก็คิดซะว่าพอหลังจากปล่อยของจองอูแล้วก็น่าจะปล่อยวันคำออกมานั่นเองแม่
ใช่ได้แต่ใฝ่ฝันอย่างนั้นนะคะ
แต่คิดแล้วก็สงสัยอยู่ตรงนั้นเธอเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ เออ
แล้วถามหาเธอดูอ่ะไปดูเลยดีกว่า
ไป งั้นเราไปดูกันเลยค่ะ
เออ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 
เอาไปอ่ะอะคอเรียม
ไปอควาเรียมเหรอ
อุ้ยพี่ซอกคือแบบ
อู้ อู้
อุ้ยสีผม
안녕하 세요, 트레저 마시호입니다.
อุ้ย
제가 오늘 요 씨 랑
ขนลุกอ่ะ
이제 스케이트보드를
เฮ้ย ไอ
อ๋อ
사러 가는
้เขาเล่นสเก็ตบอร์ดแล้วอะ
거를 찍 으려고 하는데 요.
เอ๊ะ
일단 지금 서울에서 요시가 지금 팔고 있어가 지고
อ่าคือร้านอะไรหรอ
그거를 차에서 기다리고 있습니다. 스케이트보드 샵에서 만나요?
อืม
네, 스케이트 보드 샵으로
น่ารักเนอะ
อุ้ยพี่โยเป็นไรตาเจ็บเหรอ
왔습 니다. 괜찮으세요?
네,
ตาเจ็บ
저는 다랬기 때문에
อะไรอ่ะ
อ๋อ เป็นตากุ้ง
อ๋อ
안 될 수가
ยิง
주령
อ่ะตากุ้งยิงตาก็จะบวมๆหน่อยอ่ะ เก็ตปะ
일단 보드부터 골라야 돼 요.
ตามันจะเป็นบวมๆก้อนๆข้างบนอ่ะ
기술적인 거 하고 싶으면
ปิดตายังไงให้หล่อ
자기가 custom 하고 싶으면 이런 거 하나씩 골 라서 직원분
โอ้ยเขาออกแบบเองเลยเหรอ
อ๋อคือจะไปซื้อสเก็ตบอร์ดเลยใหม่
อืม
스케이트보드가 두 가지가 있어요.
อืม อ่าขาวนะ
ปัง อ๋ออันนี้
조 립 식으로
จริงๆตัวจริงขาวขาวกว่าโยชิปะ
ใช่
ว้าว
ไม่ นางไอ้นี่นะนางจะเริ่มเข้าแก๊งสเก็ตบอร์ด
지금 댓글 을
จริงจริง
걸 고 있어요.
แล้วนะ
จริงตอนแรกไม่ได้อยู่
ใช่ แล้วมีจีฮุน มีพี่โย
그 러면 저 이걸로 할게요.
แล้วก็โดยองอืม
ที่เห็นจากเออที่เห็นชัดๆนั่นก็สีอะไรอ่ะ
이것도 그러면 가벼운 걸로 해주세요.
อ๋อ เลือกล้อมีไฟด้วยว่ะ
조립은 한 십 분 정도 걸릴 거
ว้าว
เอาว่ะ
예요.
네, 감사합니다.
คนรวยๆนะครับผมอุ้ยโยชิดีเนาะวาชิก็ดีทำไมตั้งใจกันจังอะเออ
ตั้งใจมากเออตั้งใจมาก กลัวว่าของจะเป็นรอยหนึ่งกลัวว่าสเก็ตตัวเองจะเป็นรอย
감사합니다.
เสร็จแล้วเหรอหมายถึงนางเลือกขอขอดูลายได้ไหม
네, 댓글 보시.
อ๋อ
อ๋ออันนี้คือมาชิยังไม่ได้ทำผมใช่ปะ
เออ
ใช่แสดงว่าวันนี้น่าจะไปทำหรือเปล่า
นี่สีเขียวแล้วเป็นเหมือนแมคโดนัลด์ป่ะเออ
เออเหมือนแมคโดนัลด์เลย
우리 같이 가자.
นางเลือกสีเขียวเหรอ
예, 그러면 이만 오늘은 여기까지로 하겠습니다.
<laughs> นางเลือกเป็นเบนซ์คำอ่ะนั่นนั่นอุ้ย
안녕하십 니 까. 자, 저희가 오늘 어디로 왔냐면 아쿠아리움을 오게 됐습니다.
หุยหมวกแจฮยอกคล้ายๆหมวกพลอยเลย
일단 즐겨보도록 하겠 습니다, 여 러분.
หมวกฉันอยู่ไหนเอามาเลย
แต่คนละสี
안 녕.
เอ้ยอ่านย่องหนองเต้า
이거 상어 아니야?
อ่า
상어 이거 혼자 있어도 되는 거야? 그러니까.
อ่ะ
키웠다고?
ถ่ายกับแมงกะพรุนอุ้ยแต่แมงกะพรุนสวยมากเลยอ่ะ
แมงกะพรุน
싸 운다, 싸운다.
อืม
อุ้ยแจฮยอกดีจังอ่ะ
야,
ทำไมอ่ะ
오, 오, 오,
อุ้ยอ่ะอ่ะ
อ๋อสู้กันเหรอ
เออเขาบอกมันทะเลาะกัน
오, 야, 진짜
<laughs>
<laughs> สองตัวนี้แม่งเชียร์กันนะเว้ย
말린다, 말린다, 말린다. 오, 도 망간다. 얘가 제 일 큰 제 민물고기 중
อุ้ย ตัวใหญ่
อ๋อ
제일
สุดอันนี้เขาเรียกว่าปลาอะไรนะปลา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 บึกปลาอะไรสักอย่างปะ
오,오,
อ๋ออ๋อ
오, 오, 오.
อู้ดูตกใจจริงนะ
재 혁이 형이다,재혁이 형.
เออมันดูใกล้มากไง
โอ้น่า
근데 뭔
เฮ้ย
รักจัง
가
มันไม่ใช่มันคือช่อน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 อะไรวะปลาช่อนชะโด
수달 은 수달 수영을 이용 해서 먹이를 찾을 수 있는데요.
ใช่ปะ
อ๋อ
그리고 앞
เกาหลี
อะไรสักอย่าง
발을 이용해
มีด้วยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
서
<laughs> คิดว่าเหมือนกันไง
귀 여 워.
ตัวอะไรอ่ะ
너무 귀여 워. 설사
ตัวนี้
โอ้ย
비비 지?
คือตัวยองแจก็เซเว่นนาค
แมวน้ำเหรอ
아, 가만 히 있지 못한.
นาค อันนี้คือนาค
นาค
아, 그래?
นาคได้
การแสดงพิเศษจะจัดขึ้นในสิบห้า
อ่า อยากไปเอาคอเรียมแล้ว
머메이드.
อืม
ดูนางเงือกเหรอ
보고 가? 퍼레이드?
머메이드 퍼레이드 볼까?
ฮะมีจริงเหรอ
봐야지.
เฮ้ย
อุ้ย
소원을 들어주는 마법의 산호초.
อ๋อสินจ้ะ
어?
อุ้ย
마법.
อ๋อไม่ใช่เป็นแสงหรือเปล่าวะที่แปลผมสีเหลืองเพราะแสงโอ้ยห่าหล่อกูดีใจ
อ๋อเออ หรือว่าทำแอบทำมาแล้วหรือเปล่านี่ไงใส่หมวกปิดไว้เนี่ยโอ้ยทำมาแล้วสีเหลืองขนาดนั้น
อุ้ยอันนี้อันนี้อันนี้พี่ซอกหรือเปล่าเอ้ย MASHIHO เออวะกูงงไปหมดแล้วเนี่ยใส่หมวกอะ
ทำมาแล้วแล้วปิดหมวกอยู่เหรอ ไม่อันนี้ เออพี่ซอกกับมาชิโอคล้ายกันนะจริงๆอุ๊ย
เนี่ยใส่หมวกเงี้ยเอ้าเอ้ามีนางเงือกจริงแม่ว้าวนาง
มีนางเงือกจริง อ้าว
와.
เห็นผู้หญิงแต่งว้าวอุ้ยลูกเราโตเป็นชายหนุ่มผู้สูงส่น
아, 먹 을 수 있는 데이 있어요. 저희가
เขินอะลูกเราจะเขินว่าให้ทายเห็นผู้หญิงอย่างนั้น
ไม่หรอก
가위가위보.
อุ๊ยอะไรอ่ะ
เอานิ้วจิ้มคนที่แพ้คือเอานิ้วจิ้มลงไปแล้วไงอ๋อมันจะคล้ายๆกับสปาเท้าบ้านเราที่เอาเท้าลงไปแล้วปลาช็อกเกอร์มันจะดูดตุ๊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 ดอะ
โอ้โอ้ ใช่ใช่
블랙.
คุณรวย
อืม
아빠 나 이거 사줘.
รวยจริงค่ะฉันเชื่อ
โอ้ป้าซื้อให้หน่อยอุ้ยเรียกโอป้าเหรอใช่เหรอ
ไม่ใช่
이제 출근돼요. 저는 한국에서 이제 처음으로 와봤잖아요.
อ๋อสีผมจางอู
그렇네.
퍼레이 드도 보 고
เห็นไหมเทาๆเนาะ
อืม
재밌었 습니다.또 봐요.
อืม สีเหลืองจริงปะเนี่ย
네, 안녕.
안녕히 계세요.
เออนิดหน่อย อ่ะใครอ่ะ
นี่ไงเหลืองแล้ว
นี่ทำผมแล้ว
พี่ซอกอุ้ยสีแดง
오늘은요, 이 렇게 셋이 모였는데요.
네?
여기 회 사 안에
แกดูสิผมแต่ละคนคำนี้
네. 여기 는 쌀국수 집 안에
แล้วทำไมพี่ซอกไม่ไม่เปิดวะ
ฉันว่าพี่ซอก
네.
พี่ซอกยังต้องทำอีก
ทรงผมมิโนทรงมิโนเชื่อฉันสิ
여기 보 시면
ฟันธง
장르는 맛? 이거 진짜 맛있어. 안녕하세요.
แรงมากนะเห็นไหมเปิดสีผมแล้วอะหรือว่ามันเฉดแล้วทำไม
โอ้แรง โคตรเท่
어라! 나갔네.
ไฮไลท์อะ
쇼유라면이랑 마제소바 다
มันไม่ใช่ไฮไลท์มันเป็นปลายสีเหลืองฮะ
없어졌 어 요.
โคตรเท่เลย
해드릴 수 있어요. 라멘 하나, 마제소바 하나씩은 해드릴 수 있어요.
어, 하나씩. 오, 그러면 하나씩 부탁드립니다. 음, 감자동 하나랑.
โอ
아, 나 이거.
้
아, 나 뭐 먹지?
พี่ซอกก็
자, 기다려보도록 하겠습니다.
เหมือนพี่ซอกเลย
유미?나 어디?
โทษที
เออเหมือนจริงไม่ทำผมตรงนี้โคตรเฟี้ยวเลย
자, 이 제
จริงๆ
요시가 시 킨 거
โอ้
마 제소바입니다.
ย
제 것도 왔습니다.
อุ้ยน่ากินน่าหอยแครงเหรอ
션 석 스현도 맛있게 먹어요.
น่าจะตระกูลเดียวกับหอยลายอุ้ยผมยาวอยู่นะพี่ซอกอะ
เออเออเออคุยอะไรกันอะเมาอะไรกันวะเงี้ย
เฮ้ยผมยาวแต่สีแต่สีแบบแต่สีแบบ
แกดูสีผมสามคนนี้สิ
เฮ้ยแต่พี่โยก็สีดี
จริง
สีแดงแรงฤทธิ์มากมาแรงแรงปะวะ
จริง
เอ็ม วี เนี่ย
แรงจริงสิ
세요.
ใครมาแน่
ฉันขอแบบว่าฉันขอปิวได้ไหมถ้า เอ็ม วี มาแรงแบบปิวฟิวอย่างนี้เลย
เอามาก่อนแม่อ่า
เขากินหน้าอร่อยอร่อย
일 단 여기까 지
วิ
อุ้ย
트레저 마시호의
ผิวหน้าดีมาก
โอ้
티엠아이 로그였는 데요.
สมแล้วที่เขาเป็นแบบเจ้าสำอางแบบว่า
혼자 카메 라를 이렇게 들면서 찍는 게 진짜 어렵더라 고요.
ละมุนละม่อมกับผิวตัวเองอ่ะ
그래도 뭔가 이 카메라를 통 해서 이제 스케이트 보드도 사러 갔고
อุ้ย ผิวหน้าน้องดีมากเลยอ่ะ เนาะ
이제 아쿠아리움도
อืม
น้องเปิดหน้าผากด้วย
갔잖 아요. 그 정우랑 여기랑
มาแน่
แบดปะ
그것도 너무 재 밌었어 요.
แบดฟาด
다음에도 이런 걸
จะจบแล้วเหรอจะไปแล้วเหรอ
찍게 되면
อุ้ยสนุก
อุ้ย
더
มาก
잘 찍 도록
เฮ้ย
เพลินใช่ไหม
하겠습 니다.
เออวอล์กมาชิโฮเพลินกว่าที่คิด
제 티엠아이 로그는 여 기까지.
จริง
มันแบบมัน
เออน้องมี activity เยอะอะ
เออ
น้องก็ไปเที่ยวกับ member บ่อยอยู่นะแต่น่าจะไม่ค่อยมาลงรูป
เฮ้ยดีกว่าที่คิด
จริงดีมากดูเพลินมาก
ไปเราไปดูนี้ก็ต่อไหม
เอาไปดู
ของ MASHIHO จบแล้วแปดนาทีเนาะประมาณหกนาท
ใช่ หกนาที
ีหกนาที
อืม
ยี่สิบห้าวินาทีมันแต่มันเพลิน
ไว ใช่เพลินมาก
เราเพลินจนแบบเอาอยู่ดิเอาจะจบแล้วเหรอแต่แบบงั้นเราไปดูกันต่อที่
ใช่
TREASURE TMI_LOG อี พี ที่สิบเอ็ดของจองฮวาน
จังฮวานนี
ไปดูกันเลย่ค่ะ
ดูเลยค่ะอ้า
น่ะพี่ซอกมาทุกคน
พี่ลองอยู่เอออยู่ทุกเอทีเอ็มไอจริงๆนะ
อยู่ทุก vlog เอออยู่ทุก vlog เลย
อู้
안녕하세요. 슈퍼킹카우 베비 티비의 소원입니다.
เจ็บแม่
네, 오 늘은 정환이의 티로그를 한번
เหมือนว่าคิงเข้าเบเบ้
น้องน่ารักจัง
찍어보려고 하는데요.
เหมือนนางนางยัง
바로 가시죠.
keep character
Let's get it!
เห็นไหมนางยัง keep character ใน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 เว็บดราม่าอยู่เลยอะ
안녕하 세 요.
จริง
우리는 춤을 출 건데요.
โอ้มากับโดยองฮยอง
만 관부.
เรายองสีผมเลยนะล่าสุด
정환이의 댄스 교실
ปิดอีกแล้วเหรอ
시작하겠습니 다.
자, 오늘 은 이 제 City Girls라는 노래 를 배울 건데요.
เอ้ยสีดำ น่ะเห็นปะก็ดำอยู่แต่แค่ใส่หมวกเฉย
예. 자, 한번 시작해 보겠습니다. 네. 하 나, 둘, 하나, 둘,
อ๋อสอนพี่เต้นเหรอ
แต่ชอบนาง keep character อะ
셋,
จริง
ซุปเปอร์คิงคาเบ
넷,
ชุดชุดชุดดูดีมากเลยอะ
삼 타, 삼 타,
แต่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  junghwan ดูโตโตโตขึ้นเยอะนะแต่ทำไมติดติดอังหน่อย <laughs>
จริง แต่แต่
ตื่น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 แน่เนี่ย
하나, 둘, 딱, 딱
น่ารักจัง
โอ้
이런 느낌?
น้องโตกว่าดูยองอีกไหมเนี่ย
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ใช่
ตัวใหญ่กว่า จริงๆแล้วอะถ้าโตเต็มที่อะ
예.
junghwan น่าจะแบบสูงใหญ่
จริง
เป็นหมู
อ๋อเนื้อเพลงติดลิขสิทธิ์อู้ว้าวว้าวว้าว
อุ้ยเท่ว่ะ
จริงโคตรเก่ง
ขอขออยากย้อนอยากย้อนดูซิกแพคน้องได้ไหม <laughs> มันพุงน้องเปิดหน่อยนึง
เห็นเนาะ อ๋ออุ้ยทรงผมแบบลงมาปิดอย่างเงี้ยน่ารักแบบไม่ได้เซ็ตผมอ่ะ
이런 느 낌이구나. 그런 느낌이네. 감사합니다. 그래.
อ่า
고생하셨습니 다. 그래 그래.
ขยี้ตาดู
자, 이제는 뭘 해야 될까 고민을 하고 있는데.
네.
근데 지금 제가 하고 싶었던 게 있거든요.
네.
อืม
형들 브이로그 보면서 리액션 하기.
อ๋อดู reaction ของฮยอง
일단 자전거를 타기 전에 배가
ของทุกคนเหรอ
เออ
고파가지고.
โหแล้ว แล้วแล้วแล้วล็อกแล้วล็อกของยองแจอะจะ
아, 이렇게 시작하는구나.
กี่ชั่วโมงตอนที่น้องถ่ายเข้าใจปะ
저 진짜 잘생겼다.
อ่าอ่า
ฟุตที่น้องถ่ายอะจะกี่กี่นาที
학교를 찍었네요.
พอถ้าจะไล่ดูของทุกคนก็คือ นานอยู่นะ
어, 저 일 학년 오 반인데. <laughs>
어우, 비슷하네요.
아, 비슷하죠?
우리 애기 그래요?
ใส่ใส่อย่างเงี้ยใส่อย่างเงี้ยแล้วแบบเอาผมลงอะ
알았어요, 알았어요.
หลงแล้วหลงแล้ว
다 보십시오.
알겠습니다.
เฮ้ยมุกมันโตอ่ะอ๋อทนดูความเบี้ยวไม่ไหวของ
저는 감동을 유발했습니다.
ของโดยอง
저희 티로그는 매우 나 이거 진짜 다양한 각도에서 많이 찍었어.
อุ้ย
봐봐.
เมื่อวาน
รอ
이게
아, 그러니까 형이 그거 이거 궁금했거든?
ทำไมมันดูแบบนี่จัง วะ
여기 놓고 찍은 거야?
โตมากโตมากโตมากโต
여기 놓고 가가지고 이렇게 찍었어?
มากโตมากโตมากน้ำตาจะ ไหล
어 놓고 가서 찍고 다시 와서 놓고 또 찍고 다시 놓고 찍고.
อื มเอ็นดูในความพยายาม
레전드다.
나 진짜 열심히 했다니까.
อืม
야, 리스펙인데? 자, 그러면
네.
조금 이따가 다시 돌아오도록
อ่า
할게요. Coming soon, let's get it.
Coming soon เลย
안녕하세요. 아유,
อ่ามาห้องยอง
아, 네, 오늘의 손님입니다.
안녕하세요. 아,
아, 현석 씨.
아니 무슨 일이죠?
어우.
아니 이런 귀한 곳에
ห้องม่วงมากเลยนะ
어, 어.
누추한 분께서. 아이 장난이고.
อะไรอ่ะ
<laughs> 아 미안. 뭐 어떤 얘기를 하고 싶길래.
어, 저요? 스포를 좀 해드리고 싶거든요.
네.
선 넘지 않는
응. 어.
선에서 형이 스포를 좀 해주세요.
เพลงเสร็จแล้วเหรอเพลงเสร็จแล้วเหรอ
노래 일단 뭐
อ่ะก็คือจะต้อง
เฮ้ย
ดูดกันเลยทีเดียว
아우! 아우!
저희 거 이제
คืออะไรอ่ะ
노래를 듣다 보면 그냥 흥얼거리게 됩니다.
คุณจะฮัมเพลงออกมาโดยไม่รู้ตัว
그쵸, 이게 조금 제가 들어도 중독성이 조금,
ว้าว
어,
저희는 좀 놀면서,
맞습니다.
เอาละ
네,
네, 이번에 진짜 제대로 놀죠 저희가.
กลัวใจ อะนะ
저희는 놀 거예요, 진짜로.
네.
รอบนี้ลูกเรามันต้องแมสปะ
부셔버리겠다.
네, 다 부셔버리죠.
อืม
그냥, 그냥, 그냥 막 다, 다 밀어요.
아, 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 아니요, 아니요,
เอ๊
그냥 다
아니요, 아니요,
ะ
밀어요.
아니요, 아니요,
spoil
<laughs>
아니요,
ประเด็น
다.
아니요, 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 아, 때리지 마세요. 아, 아,
<laughs>
เหมือนท่านี้
바이.
파이팅 하거라.
เคยมีปะ
예.
예.
เฮ้ย
จะไปคว้าดาวเหรอ
Hello. 어, 숙소를 소개할
ดึงดาวเหรอ
มันต้องแบบว่า
건데요. 뭐부터 소개해 드려야 될까?
ชึบชึบ ชึบอย่างเงี้ยปะ
포인트가 되는
อ๋อ
이 컴퓨터
อุ้ยน้องอุ้ยน้องใช้ไหม
방에 서 컴퓨터를 할 때 약간 이런
ไอ้ใช่ไหม
ไอแม็ก
시점이잖아요.
เออไอแม็ก
너무 눈이 밝으니 까
อุ้ยห้องดูน่ารักจังอ่ะห้องดูข่าวว่าห้อง
어떻게 하냐면 불을 일 단 다 꺼요.
เออห้องเปลี่ยนใหม่ไง
อ้าว
이런 식으 로 이렇게 게임방에 온
อ๋อ
คนรีบอยเมื่อกี้
느낌으로 다가 이 제 이렇게 해서 게임을 이렇게 오래 오래 하고
เด็กมันโตทำไงได้วะเนี่ย
재혁이 형 대 학교 과제 도 이렇게
จริงเด็กโตมากเลยอะ
เฮ้ยทำไมต้องมีสองตัว
놔둘고 또 이제
อยู่สองคนเหรอหรือว่ามีอีกคนนึงมานั่งเล่นเกมเป็นเพื่อน
저 부모님께서 의견을 내 셔가지고 이렇게
อืม
นี่คืออะไรมุดไปไหนอ่ะ
อ๋อ
베란다에는 이렇게 옷장이 있어 요.
พ่อแม่ทำให้
อ๋อตู้
벽지까지 이렇게
เสื้อผ้าเป็นระเบียงแล้ววอลเปเปอร์นี่
น่ารักเนาะ
부모님께서
อ๋อเอาระเบียงทำเป็นไอ้นี่ที่ไว้เสื้อผ้าเพื่อที่ห้องจะได้ใหญ่ขึ้น
하나하나 붙여주셨어요. 진짜 엄마 아빠
อืมอืมอืม
사랑합니다.
พ่อกับแม่
사랑합니다. 옷장도 그냥 옷장이 아니에요.
จังหวะหล่อขึ้น
과자들이 있어요.
โตมากเลย
อะไรอันนี้คือตู้เสื้อผ้าแต่ทำไมมี
과자들,
ขนม
ขนม
과자, 그래서 여기 밑에도 다
น้องซื้อแท่งไฟเองไง หรือเปล่าหรือ
과자인데
ขนมพ่อกับแม่
ได้
요즘에 많이 못 먹고 있어요.
น่าจะมาเติมให้มันอะ
이런 과자.
อุ้ยมันเป็นเด็กติดขนมม
마지막으로 이렇게
จริง
าก
자는 모습까지. 뭐 여러분들, 전 이렇게 누우면요
ผมก็จะ นอน
잠을 못 자요. 저는 이렇게 누우면 못 자요. 서 있을 때 잠이 오고 누워있을 때 잠이 안 와요.
อ่ะเราก็โดน
자, 여러분들, 저희는 지금 촬영 중에
โอ้ วันนี้ถ่าย comeback ใช่ปะ
배고파가지고 밥을,
너무 배가 고파요.
ดูแต่งหน้าทำ
네, 그래서
ผม
ใช่
편의점으로 이제 밥을 먹으러 왔습니다.
ใช่
근데 한번 집어보시죠, 형. 형의 픽.
คิ้ว
난 사리곰탕. 오늘같이 추운 날 있잖아요.
คิ้ว
네네.
이거
저 같은 경우는 진짜 배가 고프기 때문에
ขอร้อง อ๋อ ทำไมจะแบดขนาดเนี้
망고김밥.
정환이의 픽.
ย
삼각김밥 하나 먹을까?
어, 삼각김밥 너무 좋지.
เขาแต่งเต็มมากเลยอ่ะเขาต้องสวยนะเนี่ย
야, 호빵 맛있겠다.
ไอ้ผ่าละ
우와, 이렇게?
นะ
아, 진짜 맛있겠다.
อวกาศ
이게 진짜 많이 샀다.
แม่
아, 뜨거. 아, 뜨거, 뜨거.
จุติไงโพสอะ
อ๋อมันเหมือนอยู่นอกอวกาศเหมือนแบบเป็นแสงมามาจากข้างนอกมึงเหมือนอวกาศที่เป็นแสงวิบขึ้นมาเหมือน
뜨, 뜨거.
맛있게 먹도록 하겠습니다.
เนบิวล่าเหมือนการระเบิดเหมือนซูเปอร์โน
잘 먹겠습니다.
วาแม
이거 형 따라해봐.
่
아, 하는 거야.
มาแน่
아, 그렇지.
มันโฟกัสโฟกัสหน้าก็เพราะว่าหน้าหลอกอะไรอย่างเงี้ยแหละ
그렇지.
<laughs>
이야,
โอ้แบ่งซาลาเปาให้น้องน่ารักไหม
나는 여러분들
หัวเม่งดีจังเลยอะแจฮยอกเนี่ย
맛있게 드세요.
อ้ำ
โอ้โห
โห
ลูกคือโอ้เด็กกำลังโตแหละ
เออ
다 먹었습니다.
น้องดูมีความสุขเนาะ
หน้าดีมากหน้าดีมากเลย
이쯤에서 먹던 걸 다 치우고
แจฮยอกเนี้ย
복귀를 해볼까요? 저희 아직 남은 스케줄이
그러죠.
แจฮยอกก็เปิดหน้า
있습니다. 때문에
เปิดหน้าผาก
ผาก
다시 촬영하러 가야죠.
อาซีฮกก็เปิดหน้าผาก
저의 티로그
ที่สำคัญใจยกว่าคิ้ว
어떠셨나요?
หล่อมันละมุนมากเลยเนี้ย
ค่ะอยากเห็นปิดคิ้วอยู่ด้วยเห็นปะ
생각보다 계획대로 이렇게 잘 못한 것 같아가지고 나중에 또 기회가 생긴다면
อืม
더 열심히 찍어보도록 하겠습니다.
น้องยังเด็ก
봐주셔서 정말 감사드리고
เอ้าจบแล้วเหรอ
스바로 하겠습니다.
อ่าจริง
ชื่อ บา
하나, 둘, 셋,
ชื่อบา
ชื่อบา
스바.
อ่าจบแล้ว
ก็มาไวไปไวอุ้ย
จริง
จริง spoil เยอะจริงว่ะ junghwan อ่ะ
ดีมาก
อุ้ยโตเป็นหนุ่มอ่ะแล้วแบบ
น้องดูโต โตเป็นหนุ่มแบบเออ
โตมากโตแล้วหล่อด้วย
จริง
ตกอีกโดนตกละหนึ่ง
อ๋ออันนี้คือคือโดน junghwan แบบเริ่มเริ่มแบบ
ตกมาต้องจักพักแล้ว
อืม ตั้งแต่ซื้อแมปล่าสุดอะเกือบล่าสุดอะเออ
เออ
อี พี ที่เป็น
ใช่
Log Everyday อะใช่
เออ
แต่รู้สึกว่าทีมไอนี้ก็คือได้เห็น spoil เยอะมาก
มาก
ก็เลยเข้าใจเลย
ถึงขนาดดูดเสียงอะตื้อตตต
เออก็เลยเข้าใจเลยว่าทำไมถึงปล่อยมาหลังๆ <chuckles> เข้าใจแล้ว
โอเห็นแล้วว่าพีดีเห็นแล้วว่าไม่ได้
อืม
พีดีด่าในใจไอ้ อย่างเงี้ยเลยพีดีด่าเลยว่าโจะอย่าง
<chuckles> เออจริง
เออแต่เขาก็เอามาให้เรารู้สึกว่าใจเต้นเต้นตุ้มตุ้มตอมตอม
จริงว่ามันใกล้แล้ว
ยังไงก็จบกันไปแล้วกับทีม TMI_LOG ทั้งสอง อี พี ที่เราได้ทำกันในคลิปนี้ก็คือจะมีทั้ง
ใช่
อี พี ที่สิบและ อี พี ที่สิบเอ็ดรวมกันไปเลยนะคะยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้นะคะจะได้เห็นทุกการเคลื่อนไหวของช่องเรายังไงวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะ Good night ค่ะนอนหลับฝันดี
<chuckles> จื้อบา
ทือบา